สวัสดีค่ะ Tham roi วันนี้นะคะ ขอเสนอเมนูข้าวต้มโคตรกุ้ง เมนูนี้บอกเลยว่าเด็กๆชอบทานมาก เป็นเมนูอาหารที่ทำง่ายแล้วก็ทำกันได้ทุกบ้าน กุ้งตัวใหญ่ๆเนื้อแน่นๆหวานๆเข้ากันได้มาก ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มจากการต้มข้าวนะคะ ข้าวนะคะน่าจะใช้หนึ่งกิโลแล้วก็น้ำนะคะจะใช้สามลิตรนะคะ แต่ว่าจะค่อยๆเติมนะคะ ต่อไปนะคะมาเตรียมวัตถุดิบกันค่ะ ก็มีกุ้งนะคะ เอามาตัดหัวนะคะ ตัดหัวออกแล้วปอกเปลือกได้เลยค่ะ ปอกเปลือกแบบนี้จนหมดนะคะ แล้วก็ผ่าหลังเอาขี้กุ้งออกได้เลยค่ะ กุ้งส่วนหนึ่งนะคะ นาจะแบ่งมาทำเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้เลยค่ะ เพื่อให้กินง่ายนะคะ แล้วก็คุณพ่อก็ request มาบอกว่าอยากกินแบบนี้ด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาเตรียมวัตถุดิบอันต่อไปกันเลยค่ะ ก็คือนี่เลยค่ะ ขิงนะคะ ก็นำมาหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ปอกเปลือกออกให้หมดเลยค่ะ หลังจากที่เราปอกจนหมดแบบนี้แล้วนะคะ เราก็นำมาหั่นเป็นแว่นแบบนี้เลยค่ะ หั่นเป็นแว่นบางๆนะคะ แล้วก็นำมาหั่นเป็นเส้นๆแบบนี้เลยค่ะ ตอนหั่นใครจะหั่นแบบไหนก็ได้เลยค่ะ หั่นตามความชอบของตัวเอง ต่อไปนะคะ น่าจะหั่นต้นหอมผักชีไว้ค่ะ แล้วก็นำขิงนะคะ มาใส่ลงในหม้อเลยค่ะ อันนี้ข้าวต้มเริ่มแตกเม็ดแล้วนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดจานกันค่ะ นี่เลยค่ะทุกคนข้าวต้มกุ้งทรงเครื่องของเราน่าทานไหมคะ อย่าลืมจดสูตรแล้วไปทำกันเยอะๆนะคะ เมนูนี้ต้นทุนน้อยอร่อยด้วยค่ะ